เผยภาพคอนเซปต์ iPhone SE 2021 จอใหญ่ขึ้นเป็น 5.4 นิ้ว ดีไซน์ไร้ขอบ ใช้ชิป Apple A14 Bionic รองรับ MagSafe เผยภาพคอนเซปต์ iPhone SE 2021 จอใหญ่ขึ้นเป็น 5.4 นิ้ว ดีไซน์ไร้ขอบ ใช้ชิป Apple A14 Bionic รองรับ MagSafe เรียกว่าช่วงนี้มีข่าวลือว่าทาง Apple จะมีการเปิดตัว iPhone จอเล็กสเปคแรงในราคาประหยัดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่สานต่อจาก iPhone SE ล่าสุดครับ ก็ได้มีภาพคอนเซปต์ของ iPhone SE 2021 เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภาพคอนเซปต์ที่เผยมานี้เป็นผลงานการออกแบบของ Swedish Apple ครับ ซึ่งภาพคอนเซปต์ iPhone SE 2021 จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super Retina Display ขนาด 5.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus พร้อมค่า Contrast Ratio อยู่ที่ 2 ล้านต่อ 1 เลยครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องมีบอดี้เป็นกระจกผสมกับเฟรมอลูมิเนียม ให้กล้องหลังมาตัวเดียวความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ที่มุมด้านซ้ายบนครับ ซึ่งรองรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ รวมถึงรองรับฟีเจอร์ Smart HDR 3 อีกด้วยครับ เหมือนกับ iPhone 12 Series นั่นเอง ซึ่งใช้ชิป Apple A14 Bionic ให้แรมมาที่4 GB ส่วนรอมในรุ่นความจุสูงสุดให้มาที่ 256 GB และยังรองรับเทคโนโลยี MagSafe พร้อมทั้งมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือแบบ Touch ID อยู่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องครับ ทางนี้ภาพ iPhone SE 2021 ที่เผยมานี้ยังเป็นเพียงแค่ภาพคอนเซปต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่มีการยืนยันว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone SE 2021 ที่มีดีไซน์เหมือนกับภาพที่เผยมานี้หรือเปล่านะครับ โดยก่อนหน้านี้ครับเคยมีข้อมูลว่าทาง Apple กำลังพัฒนา iPhone SE Plus สมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาไม่แรง ที่มีหน้าจอไซส์ใหญ่ ซึ่งจะมีการเปิดตัวช่วงครึ่งหลังของปี 2021 นี้แหละครับ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 15,000 บาท แต่จะเป็นจริงตามข้อมูลที่เผยมาหรือเปล่านั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ